สวัสดีครับ อยู่กับผมเบ้ฮูซิ่งนะครับ วันนี้ก็ได้น้องใหม่มา เจ้า3ประตู ที่ตอนนี้กำลังฮิตๆกันอยู่นะครับ นี่ มีล็อกด้วยนะ นี่เห็นไหม ก็ คันนี้ไมเลจอยู่ที่ 100,000 ก็ถือว่าต่ำอ่ะ ปี 95 ข้างในก็พาชมข้างในกันเลยครับ ข้างในก็เดิมๆเลยครับ แทบจะ 90% เลยคันนี้ ไม่มีอะไรเสียหาย นอกจากอะไรคอนโซลตรงนี้ตรงกลางหายไปอันหนึ่งไหม ใช่ไหม เป็นรถเกียร์ stick shift นะครับ ข้างในก็ยังสะอาดเรียบร้อยอยู่ เดิมๆ เดี๋ยวไปดูเครื่องกัน นี่เครื่อง Honda นะครับ เครื่องเดิมมัน คันนี้เจ้าของเก่า เขาเปลี่ยนแท่นเครื่องมาใหม่ เปลี่ยน2อัน 3อัน ไม่รู้มีกี่ตัว น่าจะมี3ตัว 1 2 3 ก็ ทำมาแล้ว ผมว่าถ้าผมได้มาผมก็จะเปลี่ยนใส่อย่างนี้ แต่เจ้าของเก่าเปลี่ยนมาให้แล้ว ก็ดีหน่อย รถคันนี้จอดเป็นปีเลยครับ ดูยักษ์ใหญ่ เต็มเลย รถจอดนะครับ ก็เรื่องสีไม่เป็นไร สีเราสร้างใหม่ได้ สภาพภายนอก ภาพภายนอกก็อย่างนี้ครับ <coughs> รถเก่าแล้วเนาะ ทะเบียนเลข1ด้วย นี่ ป๊าด ต้องรีบดูด เดี๋ยวฝนตกมากๆเลย สนิมมันจะมา นี่ก็ครบนะครับ ฝาปิดท้ายครบหมดเลย เดี๋ยวราคาผมจะบอกครับ นี่ ที่รองเท้า ฮอนด้าอยู่เลย คันนี้มีโช้คให้ด้วยเขาบอกนะ โช้คสปริงเห็นไหมเอ่ย เห็นอยู่ มีโช้คให้แล้ว ข้างหน้าล่ะ ข้างหน้าก็น่าจะมีครับ นี่ นี่นะ ข้างหน้าก็มี ใช่ใช่มองไม่เห็น รวมๆก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวลองเสียงเครื่องดูหน่อยดิ คิดอะไรตั้งหนา มีไฟอะไรขึ้นไหม เบรก โอเคเบรกมือ ไม่มีไฟอะไรขึ้นเลยนะครับคันนี้ อุ้ย ดูเสียงเครื่องกันหน่อย เครื่องนี่เงียบกริบเลยอะ เสียงเครื่องเงียบกริบ หม้อน้ำเปลี่ยนใหม่ หม้อน้ำใหม่ด้วย ช่วงล่างเปลี่ยนใหม่หมด <coughs> ไม่มีรั่วไม่มีลิก ก็มี อันนี้แตกนะ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนอยู่แล้วเปลี่ยนใช้ตัวใหม่ ใช้ของแต่งใส่ไปเลย เดี๋ยวคันนี้น่าจะลงท่อนะครับใส่ท่อนะ ไม่รู้มันจะติดอะไรล่ะ ฟังเสียงบึ้มบึ้มไหม มีกิฟ ป๊าด สภาพแบบนี้ ราคาแบบนี้ ผมได้มาแค่ 2,000 เหรียญนะครับ อาจจะไปต่อยอดได้นะถ้าไม่ขาย เอ้ยถ้าจะขาย <laughs> เดิมๆดูช่วงล่างทำอะไรมายัง ยัง แต่เปลี่ยนพวกบูชชิ่งมาใหม่หมดละ โอเคครับ ก็ให้ดูกันพอแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวรอช่วงผมมีเวลาผมจะมาทำรถคันนี้ ขับไปทำงานก่อน ครับ อย่าลืม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เบฮูซิ่งนะครับ ขอบคุณครับ